สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการของร้อนหุ้นอินไซด์ค่ะ กับหุ้นเด็ดหุ้นร้อนนะคะ ที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณผู้ชมหลังปิดตลาดภาคเช้าวันนี้ค่ะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ 14 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 กับดิฉันอนุภาสิริรวมมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในภาคเช้าวันนี้ SET Index ก็มีการพักตัวค่ะ หลังจากที่มีปัจจัยลบจาก EIA นะคะ ได้มีการปรับลดคาดการณ์ demand น้ำมันสำหรับปีนี้ลงจากเดิม 1.4 แสนบาร์เรลต่อวัน เหลือ 91.1 ล้านบาร์เรลต่อวันค่ะ และปีหน้าลดลงจากเดิม 2.4 แสนบาร์เรลต่อวัน เหลือ 97.1 ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบปรับตัวลดลงราว 1% ค่ะ ประกอบกับความล่าช้าของการเจรจามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ของสหรัฐ ซึ่งยังไม่มีความคืบหน้าต่อการเจรจาที่ล้มเหลวไปในคราวก่อน รวมทั้งนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ยังรอติดตามการทบทวนข้อตกลงการค้าเฟสแรกของสหรัฐจีนในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะทำให้ปริมาณการซื้อขายนะคะก็อาจจะเบาบางลงเป็นบางส่วนนั่นเองนะคะ เช้าวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยปิดอยู่ที่ระดับ 1,339.32 จุด ลดลง 7.37 จุด หรือว่าคิดเป็น 0.55% ค่ะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายรวมอยู่ที่ 27,207.95 ล้านบาทค่ะ ส่วนรายการของร้องหุ้นอินไซต์วันนี้นะคะ เราขอนำเสนอหุ้นบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน หรือว่า CPF ค่ะ วันนี้ราคาหุ้น CPF นั้นมีอาการอ่อนแรงลงนะคะ แม้ว่าจะรายงานกำไรสุทธิในไตรมาสที่ 2 มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 6.03 พันล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่ 4.1 พันล้านบาท ขณะที่ก็ยังมีการจ่ายปันผลนะคะในอัตราหุ้นละ 0.40 บาทต่อหุ้นขึ้น XD วันที่ 28 สิงหาคมนี้ด้วยนะคะ ด้านนายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐค่ะ ซึ่งเป็นประธานคณะผู้บริหารของ CPF นะคะ ก็ได้กล่าวว่าหลังผลประกอบการออกนะคะก็บอกว่าผลประกอบการในไตรมาสที่2นะคะ ปรับตัวดีขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่ก็มาจากการเติบโตของกิจการในต่างประเทศ ที่บริษัทได้มีการเข้าไปลงทุนในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา โดยในช่วงนี้นะคะ ปีนี้ก็มีปัจจัยสำคัญมาจากในเรื่องของการขาดแคลนสุกรในภูมิภาคเอเชีย โดยเฉพาะในประเทศเวียดนามเนื่องมาจากการระบาดของโรค ASF ค่ะ โดยมองว่าภาวะขาดตลาดดังกล่าวเนี่ยก็จะยังต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากยังไม่มีวัคซีนในการป้องกันโรค และการลงทุนในการเลี้ยงสุกรก็มีค่าใช้จ่ายสูง จากการที่ต้องมีระบบการป้องกันทางชีวภาพ และการบริหารจัดการป้องกันโรคที่เข้มงวดขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนผลกระทบจากโรคระบาดโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้เศรษฐกิจมีภาวะซบเซาและกำลังซื้อที่ลดลงของธุรกิจนะคะ บริษัทก็ได้รับผลกระทบบ้างค่ะ แต่ว่าก็ไม่มากนัก เนื่องจากสินค้าของบริษัทเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นในการยังชีพ และบริษัทก็มีการขับเคลื่อนกลยุทธ์ในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานมากขึ้น พร้อมไปปรับรูปแบบการทำงานนะคะ แล้วก็การขายให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปค่ะ นายประสิทธิ์ยังกล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าในครึ่งปีหลังปีนี้เนี่ยบริษัทก็จะยังมีผลการงานที่ดีขึ้นต่อเนื่องค่ะ ซึ่งปีนี้เนี่ยบริษัทก็มองว่าจะเป็นปีที่มีกำไรสูงสุดเป็นประวัติการณ์จากปัจจัยหลักก็คือภาวะขาดแคลนสุกรในภูมิภาคนะคะที่ส่งผลให้ราคาตลาดอยู่ในระดับที่สูงกว่าปีก่อน และความสามารถในการทำกำไรของธุรกิจสัตว์น้ำในประเทศไทยน่าจะดีขึ้นต่อเนื่อง รวมทั้งการเติบโตของธุรกิจการเพิ่มมูลค่าและการลงทุนนอกจากนั้น ก็ยังคาดว่าแนวโน้มการบริโภคน่าจะปรับตัวดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาด้วยนะคะ และหลังจากที่ CPF มีการประกาศงบนะคะทางโบรกเกอร์ได้มีการออกบทวิเคราะห์ถึงหุ้น CPF ค่ะ อย่างเช่นบริษัทหลักทรัพย์ฟิลิปนะคะ ก็ยังแนะนำซื้อหุ้น CPF อยู่นะคะ ประเมินราคาเป้าหมายไว้ที่ 36 บาทต่อหุ้นค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันนะคะ แนะนำซื้อเช่นกันค่ะ ประเมินราคาเป้าหมายให้ไว้ที่ 42 บาทต่อหุ้นค่ะ ปิดการซื้อขายภาคเช้าวันนี้นะคะ ราคาหุ้น CPF นั้นปิดอยู่ที่ระดับ 32 บาท 50 สตางค์ค่ะ ลดลง 0.75 บาท หรือว่าคิดเป็น 2.26% ด้วยมูลค่าการซื้อขายนะคะอยู่ที่ 1,002 ล้านบาท และนี่คือหุ้นเด็ดหุ้นร้อนที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ ก็ยังสามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com และยังสามารถติดตามได้ทางช่องทาง Facebook Instagram Twitter Line Square Telegram และรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel นะคะ วันนี้รายการของร้อนหุ้นอินไซด์หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 14 นาฬิกาวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ